ตอนนี้เราก็จะพา ไปครับเจ้าหน้าที่ ของเทศบาลโนนสูงครับไปส่งชาวบ้านมาอีกขั้นใช่ไหม ตอนนี้จะทยอยเอาเข่าเอาน้ำแล้วก็ไปส่งชาวบ้านที่อยู่ใน ไหน
ในชุมชนโซนภาคใต้ครับ
โซนภาคใต้นะครับ โอเคเขาก็จะมีเครื่องอุปกรณ์ให้เพราะนั่นก็ อันนี้เขาเรียกอะไรนะชูชีพนะ น้ำสูงขนาดไหน โชคชัยถึงไหน
ก็
ถึงเอวไหม
ถึงครับระดับน้ำ ในหมู่บ้านประมาณ1 เมตรได้ครับ
ประมาณ1 เมตรได้ครับเอาครับ ไม่ต้องปิด เดี๋ยวเราตาม ไปดูเรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเส้นทางโอเคครับ กับเราจะเดินทางไปครับ ตอนนี้ข้างหน้าเป็นเนื้อเยื่อนะครับเกษตรนะครับ ขวามือเป็นชุมชนบัวสามนะครับเราก็จะไปกันตอนนี้เราก็จะเดินทางไปด้วยเรือของเทศบาลตำบลโนนสูงครับไปส่งชาวบ้านนะครับ วันนี้เป็น1 ตุลา 64นะครับ ครับก็ เหมือนก็จะมีคนมาอีกไม่เป็นไร รอบหลังก็ได้ อ๋อเด็กไม่เล่นนะ
เอาก็เล่นทางรถไฟไปเรื่อยสะพานที่ว่าทางรถไฟน้ำมันท่วม
อ๋อ น้ำมันท่วม รถไฟวิ่งเลิกวิ่งกันเนาะ
หยุดวิ่งก่อนน้ำมันท่วมทางรถไฟ
ที่วิ่ง ครับบริเวณตรงไหนที่น้ำท่วม
การช่วงทางด่วนนู่น
อ๋อไอ้สะพานดำซะก่อนนะเนาะ
ตะเลิดไป
อ๋ออ๋อใต้สะพาน
สะพานสูงจ้ะ
ตอนนี้เราก็มาดูน้ำท่ากัน ในเรา บนเรือนะครับ ผมก็อยู่กับคุณพี่คนนี้แล้วก็มาดูทางน้ำ ครับ ก็เป็นทุ่งนาแต่ก่อนเขาตรงนี้ก็จะงามครับ พอมาน้ำมาก็ยกเว้นสักอาทิตย์หนึ่งถ้าไปอาจจะเขาทันนะครับ ไม่รู้จะทันหรือเปล่าตอน ตรงนี้เป็นทางน้ำลอดไม่ใช่ทางอุโมงค์ถนน รถลอดไปทางนู้นครับ ไปทางเทศบาลไปตรงนี้พิทักษ์ภูเบศรนะครับ ผ่านเส้นทางมาเรื่อยนะครับ สูงประมาณเอวได้ไหม
ได้จ้ะ
ประมาณเอว อันนี้บ้าน อันนี้ไป เอาไปแล้วเนาะนั่น ในเวลาประมาณบ่ายสามเนาะ บ่ายสามแล้ว
บ่าย 2 โมงครึ่ง
บ่าย 2 โมงครึ่งครับ อันนี้ก็เป็น เหมือนเป็นป่าละเมาะเนาะเป็นป่าคล้ายๆเป็นน้ำท่วมถึงอ่ะ มันก็จะชุ่มฉ่ำตลอดเวลาแถวๆนี้ อันนี้ป่าสแก ไปดู อันนั้นก็จะถึงสะพาน ถนนครับที่น้ำเชียงไกรผ่าน ได้คุยกันแล้วเมื่อกี้ เรือวิ่งไม่ได้โอ้ตอนนี้เป็นรอยต่อ อ๋อ อันนี้เริ่มต่ำ เริ่มเตี้ยแล้วครับตอนนี้เริ่มเตี้ย จะมีปัญหาต่อการขับเรือเพราะว่า ใช้หางเสือในการบังคับ ไปหยกนิดนึงครับ อยู่ อ๋ออยู่แถวไหนครับทางซ้ายนี่เนี่ย แถวบ้านพี่ติ๋วไหม
จ้ะ
เนี่ย อ๋อพี่ติ๋วเป็นพี่สะใภ้ผม
แล้วเดี๋ยวอยู่ข้างใน
<laughs> พี่ติ๋วไม่ใช่ถึงชั้นสองอะเนี่ย <laughs>
ประมาณเลยเนาะ
นี่ก็เวิงอ๋อ อันนี้ก็เป็นเรืออันนี้เขา อันนั้น
ออมสินมาแจก
ออมสินไหม
มาแจก ครับ
อันนั้นเขามาแจก
ธนาคารออมสิน
ธนาคารออมสินมาแจกถุงยังชีพครับให้ชาวบ้าน มีเรือ กรมเจ้าท่ามีเจ็ตสกี นะครับ
ทางนี้ก็เป็นลำคลอง
ไหน
ลำคลอง
ตรงนี้เนี่ย
เป็นลำคลอง
อ๋อไอ้ต้นเลยต้นมะพร้าวนะเป็นในลำเชียงไกรใช่ไหมอ๋อ ครับสวัสดีครับ โอ้สะดุดต่อครับสะดุดลัก <laughs> มันต่ำนี่ได้ไงหรือยุด
น้ำมาถึงเชือก
โอเคเอา
ไม่ค้าไม่ขายเนี่ย
ไม่ขาย
สบายดีลูกเขาออกเขาได้ไหมเนี่ย
มันหวยรวย
<laughs> ถูกหวยเนี่ย <laughs> อยู่กินยังไงครับนี่ครับ
โอ้กันนี่แหละครับเขามาแจกนี่แหละครับ
นี่โอเค
ลำบากเหลือเกิน
<laughs> โอเค
ดียังเมียของน้ำของทา มาให้
ตีลอยไปละ
แม่นโอ้สบายก็สบายเกิน
<laughs> มาส่งคุณพี่กลับบ้านแล้วเราจะออกตอนไหนแล้วครับ
โหเขาไปเตรียมของ จ้ะ คำถ้าไม่มีเรือเขามาก็เดี๋ยวให้เด็กหน่อยลากเรือไป
อ๋อตอนนี้ก็มาดู
น้ำ
น้ำไปหลับกับเขาแม่
เสียงอะไร
ยางเย็นกันหลากไปนู่น
เอาจะเข้าไปยังไงนะอ่ะ
เอาพี่ลงก่อนก็ได้
ถอยมาก่อนถอยมาก่อนละถอยมาก่อนละ
เออให้พี่เขาลงก่อนเออ
ถอยมาก่อนเขาไปหลับกับเขาแม่คนหนึ่งตัว
โอเคอ่ะ
ก็มึงก็ถอยเรียมมาก่อนตัวเจ้านายเอ้ยทองคำ
อืม
สาวๆลงมาอีกละดึกยังเนี่ยไม่ละ
โอเคครับ
เนี่ย หัวขาวพี่นะไม่เปียกนะแค่หัวขาว เอาอีกไหม ไม่พวกขาหักด้วย
อืมโอเคครับ
ใช่ เขานี่จะเปียกไหมฉันลงไป
ไม่เปียกเสีย
ยกกันนะโอเคครับ
คุณค่ะ
ก็มาดูแลพี่น้องวันเองขอให้ปลอดภัยทุกคนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่ ครับ
น้ำนี้พี่เขาได้ไหม
เราก็จะกลับกันนะครับ อันนี้เขาชาวบ้านจะออกเนี่ยอันนี้เรือส่วนตัวในเรื่องไง
พระกระเนน
อ๋อพระ จะไปรับไหมล่ะหรือยังไง
ก็ต้อง
ลองถามลองไปถามดูตั้งหน่อยลองถามดูน่าจะ เขา เรือรับส่ง ผู้คนครับ ครับโอ้บ้านก็ติดๆกันหลายๆหลัง อันนี้รอยน้ำลดนะครับยานี่ไม่เห็นครับ รอยน้ำอันนี้เริ่มจะตายแล้วครับ เดี๋ยววนไปรับพระ
พระอาจารย์
โอ้ยกันตรง
ไปเดินกว่าจะถึงครับ
ไอ้บ้านอยู่ตรงไหน
บ้านนู่นเดี๋ยวตรงนู่นเดี๋ยวท่วมหลังคาล่ะที่จะไปช่วยเหลือฉันไหมล่ะ
แล้วตรงนี้มา
มาช่วยพระอาจารย์แจกของ
อะไรเนี่ยมารับกลับเนี่ยครับ
อ๋ จะกลับด้วยกันไหมครับหลวงพี่หลวงพ่อ
ครับเดี๋ยว
เดินไปกว่าจะถึงล่าเหมือนกันนะ
เออเรือมันวางไป
เรือเราแกลากเรือฉันไปเด้อ
ขึ้น
เอาเรือขามอุ้ยมันก็หนักไปเนาะเอาเรือเขานี่ได้ไหม
ใครจะอยู่นักกิน
ได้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 
ยายติ๋วเนี่ย มาจ้ะ
ไปรับก่อนไปรับยายติ๋วก่อน
ที่นี่จะวิธีการลองคิดว่าจะเอาไปยังไงครับ
ไปลงไปรับรถก่อนไป
ครับก็ พี่น้องมันเองก็มาช่วยดูแล โอเคครับเดี๋ยวผมจะขยับให้นะ